bmw M แปดห้าศูนย์ i X-Drive เจอกับ Honda CRF สี่ร้อยห้าสิบ RL คันไหนจะทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile วันนี้ผมตั๋ง CSL AutoTime จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ
เอ จริงๆผมทำมาถึงตอนนี้แล้ว แล้วพื้นที่รอบๆนี้มันดูว่างซะด้วยสิ หลายๆคนก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่าผมก็รับสปอนเซอร์ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีproduct อะไรสปอนเซอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์กับกด Subscribe แค่นี้พวกเราก็มีความสุขมากแล้วครับ รวมถึงถ้าเพื่อนๆกด Super Thanks พวกเราก็จะมีทั้งโอกาสและงบประมาณสำหรับการไปพัฒนาต่อ และถ่ายคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ นั่นเอง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาฟังสเปครถที่ผมนั่งอยู่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ คันที่ผมนั่งอยู่คือ bmw M แปดห้าศูนย์ i X-Drive ใช้เครื่องยนต์รหัส เอ็น หกสิบสาม สี่จุดสี่ ลิตร วี แปด ให้พละกำลังอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ แซด เอฟ แปด Speed แบบ X-Drive หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ
โรงงานเคลมศูนย์ถึงร้อยไว้ สามจุดเจ็ด วินาที ส่วน bmw M แปดห้าศูนย์ i X-Drive คันนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลกรัม
โฉม จี สิบห้า คันนี้นะครับ เปิดตัวให้เราได้ยลโฉมครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด ราคาออกศูนย์ bmw Thailand อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ล้านบาทนั่นเองนะครับ
มาต่อกันที่คันนี้นะครับ Honda CRF สี่ร้อยห้าสิบ RL ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ Unicam โอ เอช ซี ขนาด สี่ร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำคู่ พร้อมพัดลมไฟฟ้า โดยที่เครื่องยนต์คันนี้สามารถผลิตแรงม้าได้ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แรงม้า สามสิบสอง นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยโซ่ และน้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนราคามือหนึ่งของโฉมนี้นะครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าคันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เดิมนะครับ เปลี่ยนท่อ Yoshimura ไอ เอส โฟร์ Full System มา พร้อมกับจูนกล่อง Doctor Racing ทำให้คันนี้มีแรงม้าไปจบ สี่สิบเก้า แรงม้า สี่สิบห้า นิวตันเมตรนั่นเอง จบแล้วครับ ไปฟัง sound check กัน ส่วนสเปครถผมทิ้งชาร์ตไว้ตรงนี้เพื่อนๆกดหยุดดูได้เลยครับ
คันนี้มี Launch Control นะครับ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ดึงหัวทิ่มผมไม่เคยลองเอาคันนี้มา launch control ขับดูเลย อืม สี่จุดสี่ ลิตร วี แปด นั่งทำเล็บก่อนก็ยังได้ โอ้แต่เบรกน่ากลัวมากเลยเพื่อนๆ คือหินมันเยอะอะ แล้วแบบกระทืบเบรกช่วงปลายมันแบบมีสิทธิ์เข้าข้างทางได้เลยครับ โหน่ากลัว ทำทรงชิลนะครับ จะหลุดออกเข้าโพรงหญ้าแล้วครับ หินมันเยอะมากสนามนี้ สงสารรถเลยครับ เรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ Honda CRF สี่ร้อยห้าสิบ RL และ BMW M แปดห้าศูนย์ i xDrive เดิมๆ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จริงๆผมก็อยากจะค่อยๆลองไล่ไปเนาะเพราะว่าถ้าเอาตัวพันตัว แปดร้อย มา เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันแรงกว่ารถยนต์โดยปกติทั่วไปมากๆนะครับเพราะว่าอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักเนี่ยมันคำนวณออกมาก็จะเห็นภาพรวมคร่าวๆได้ง่าย ๆ เลย แต่จากที่เพื่อนๆเห็นวิ่งนะครับมันจะเป็นรอบที่ หนึ่ง ที่ทั้งสองคันออกตัวได้พร้อมกันมากที่สุดนะครับ และคันที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า quarter mile ตกเป็นของ BMW M แปดห้าศูนย์ i xDrive ทำเวลาได้ดีสุดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตามมาด้วย Honda CRF สี่ร้อยห้าสิบ RL ที่เวลา สิบสามจุดเจ็ดสาม วินาทีที่ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงปลายเส้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆ สามารถสนับสนุนคอนเทนต์จากช่องได้ง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาวิ่งเพียงแค่แอดไลน์ CSL AutoTime และสามารถส่งเข้ามาได้นะครับ หรือแม้ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok ก็ได้เช่นกันนะครับ สะดวกทางไหนเอาทางนั้นเลย อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง CSL AutoTime โดยนี้ผมตั๋งคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ